ถนนพระราม2ตอนนี้ผมก็ วิ่งมาทั้ง วงแหวนรอบนอกครับ วิ่งแล้วก็เดินสักพักหนึ่งครับผม ออกมาคุยมาทักทายกันได้นะครับเด้อ รถหลายๆ ไปใส่มาใส่กัน ระวังเอาพี่น้องฟองปลายก็ได้ สร้างสะพานมาทั้งแล้วครับผม ถนนพระราม2ผมก็มุ่งหน้าไปทั้ง บิ๊กซี่ โลตัสวงแหวนรอบนอกครับผม อยู่รอบๆเคหะนี่แหละครับ มามามาพี่น้องมานำกัน กะสิย่างไปเบิ่งกับข้าวกับน้ำครับผมซื้อกับข้าวกับน้ำไปกินยามมื้อเช้ากัน เด้อมาเด้อ นำกันกะสิวิ่งแน่ย่างแน่ล่ะครับ ถือโทรศัพท์ไลฟ์สดวิ่งบ่ค่อยได้ครับผม อันนั้นนั่นระวังระวังขับรถระวังระวัง ระวังหน่อยนะขับรถ ค่อยๆไปค่อยๆมา ฮ้อนพี่น้องเอ้ยวิ่งกำลังแล้ว วิ่งทุกเช้าเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็ไม่ได้วิ่ง ทำงานครับผม นี่รถมีครับรถมีครับ ตามมาตามมาพี่น้องตามมาเด้อ เบิ่งกันได้คุยกันได้ครับผม สะพาน เสียงรถก็หลายๆพี่น้อง เหือแตกเหือแตกแล้วออกกำลังกายกันเลย ตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้วันหยุด เป็นของวันหยุดของพนักงานพักผ่อนผู้บางคนก็พักผ่อนนอนบ่ทันตื่น บางคนก็ตื่นมาซักผ้าซักแพรตากผ้าตากแพรครับพี่น้อง แต่สำหรับข่อยตื่นมาก็ออกกำลังกายก่อน วิ่งจัก กิโลก่อน วิ่งแต่หน้าโรงงาน มาฮอดแสงจันทร์ ก็หยุดพักผ่อนเดินออกกำลังกายขาออกกำลังกายเข่าครับผม คุยกันได้เด้อ กะสิได้ยินเสียงรถในห้องเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์ ใส่ เว้าใส่โทรศัพท์เลยครับไลฟ์สดก็สิประมาณนี้แหละครับ ไหม ดูดูกันนะลูก ขับรถระวังกันนะลูกนะ เกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยอันตราย เสียเวลา เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งการทั้งงานด้วย อันนี้ก็คือไทยวัสดุ อ้าย ชมดอกไม้ดอกตอกนำ เสียงนกเสียงกานำครับผม ตลาดเคหะกะสิไกลแหน่จักหน่อยครับ ย่างไปนี่กะสิประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แดดยามมื้อเช้าก็ดังดี สายๆ มาก็สิฮ้อนครับผม ไลฟ์สดยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงก็ไลฟ์สดอยู่ห้องครับ ร้อน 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 ยามมื้อเช้าอากาศดีๆ ครับผม ทั้งแดด ทั้งฮ้อน ทั้งลมพร้อม หน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้ว ใกล้ถึงหนองบากนะครับ สะพานลอยสร้างมาทันแล้ว สะพานทางด่วนพระราม 2 สร้างมาทันแล้วครับ เอามาคุยกันเด้อ วาวคิว วาวคิว ซุมพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าอาวอา น้องๆ นุ่งๆ ที่เฮ็ดสร้างช่องยูทูบนำกัน เข้ามาคุยทักทายกันได้นะครับเด้อ ผมอาจสิเว้าบ่ม่วนปานใด แต่ก็ใจดีนะครับ เสนอตัวไปก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า รถก็สิหลายๆ แหน่จักหน่อยล่ะ ไปเลยพี่น้อง จอดนั่นรับผู้โดยสารเลยเด้อครับเด้อ เอาแท็กซี่มาเลยครับ แท็กซี่ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ บอกแท็กซี่ได้นะว่าไปไหน ไปไหนอ่ะ จำที่อยู่ตัวเองด้วยนะครับทุกคน เดินทางปลอดภัยนะครับ ทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ตอนนี้ก็ถึงบิ๊กซีแล้วครับ เนี่ย บิ๊กซีครับ บิ๊กซีครับ บิ๊กซีครับผม บิ๊กซีแล้ว นั่นๆๆ มาแล้ว มาแล้ว น่าจะเข้าไปหมู่บ้านครับ รถ บิ๊กซี บิ๊กซี เคหะรอบนอก หรือว่าบิ๊กซีโลตัสก็ได้ วงแหวนรอบนอก ใช่ ใกล้ถึงตลาดแล้วครับ ใกล้ถึงตลาดก็สิจบไลฟ์สดส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คนมันหลาย ไลฟ์สดบ่ได้ตลาดครับผม ซื้อกับข้าวกับน้ำกันครับ บางคนก็ขี่จักรยานยนต์ บางคนก็ปั่นจักรยาน บางคนก็เดินทางด้วยเท้า ออกกำลังกายไปด้วย บางคนวันเสาร์ก็ยังทำงานอยู่ บางคนก็หยุดงานเสาร์อาทิตย์ครับ วันนี้ 105 จะไปบิ๊กซีดาวคะนอง เนี่ย ถึงตลาดแล้วเนี่ย จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คนเยอะ ไลฟ์สดไม่ได้